คนขยันไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอน รู้เรื่อง สวัสดีครับ ผมสายชล ทูลฉลองนะ เฮ้ย แดด 8 โมงครึ่ง นี่ครับ รถไถมาไถสวนแล้วครับ วันนี้มาไถสวนครับ ไถสามทีแล้วครับ อันนี้สองที อันนั้นก็สอง แต่หมู่นี่สาม ผมจะแบ่งไถนะ เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ ให้แม่กับลูกชายเอาข้าวมาส่ง อยู่บ้านเองนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย ได้งานน้อยอย่างเขาว่าจริงๆ นะครับ เนี่ยเพิ่งไถเสร็จครับตรงนี้ เดี๋ยวจะไปไถฝั่งนู้นนี่ครับ ติดป่ายูคา นั่น หัวมัน เก็บไปให้งัวแม่เฒ่าครับแม่ยาย เดี๋ยวจะไปฟันแล้วก็ตาก มันเลี้ย หามันเลี้ย ให้ลูกชายหาครับ ฝึกให้เขาหา <coughs> พริกก็เป็นหน่วยแล้ว โอ้ ลูกชายผม ได้หลายไหมนาย เดี๋ยวน้องเชฟกองไว้ตรงนี้ก็ได้นายนี่ เดี๋ยวพ่อไถสวนเสร็จ เดี๋ยวพ่อจะเอาเข่งมาเก็บ พ่อเอาเข่งมาแล้วครับ พ่อเอาเข่งมาแล้วสองลูก เดี๋ยวจะเอารถซาเล้งมาใส่ นี่เอ้ย นายนี่มากองไว้นี่วะเฮือ คนหน่อย นะครับลูกชาย กองไว้เลาะทาง ฝึกให้เขาทำนี่เลยครับ เก็บหัวมันเอาไปทำอะไรนาย ไปกาดเนาะ กาดให้งัวยายเนาะ เวลาไปเล่นกับแม่กับน้องเนาะนายเนาะ เข้าพรรษาเนี่ย เออ วางนั่นแหละนาย กองไว้เลย เออ เอา เดี๋ยวหาอีก หาแถวนี้แหละนาย นี่กอง ทำไมจะเอาไม่ได้ มันต้องเอาด้วย เออ นี่ครับชีวิตอยู่บ้านเอง นี่ก็เตรียมไถไว้ปลูกข้าวโพด หยอดข้าวโพดนี่แหละครับ เออ อู้ หัวอย่างใหญ่ พออีแม่เอ้ย ก็บ้านแม่เฒ่ามันเป็นบ้านทุ่งครับ บ้านทุ่งบ้านท่าอย่างเขาว่าแหละ ก็ช่วงนี้เขาก็ดำนาดำไม้กันแล้ว ก็ยาไม่ค่อยมีครับ อันนี้เอาไปผสมให้กิน เมียโทรมาบอกว่า ก็บ้านหว่านข้าวไม่ค่อยมียาให้กิน ใช้ผสมผสานไป นาย
ครับ สวัสดีครับ
ลูกชายผม มันพ่อยกขาดมัน นี่คือวางไว้ เออ ไปผสมให้งัวกิน งัวก็ใหญ่อย่างเร็วๆ เลย กินมันกาด สับสับสับ แล้วก็ตากแดด แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยไป มา เอามานี่มา เอาออกมานี่ ออกมานี่ เดี๋ยวเองค่อยเอา ตอนบ่ายค่อยเอาซาเล้งมาใส่เนาะนายเนาะ เอากองไว้ก่อน ไปพักก่อนนะก็ได้ไป โอเคแล้วครับนี่ครับ ชีวิตชาวไร่ชาวสวน เก๋ นี่ก็วันที่ 3 เดือนกรกฎาแล้วครับ ผมก็จะไปไถสวนต่อครับผมพี่น้อง <coughs> ครับสโลแกนของผม คนขยันไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอน รู้เรื่อง ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน จากผมสายชล ทูลฉลอง ถ้าชอบก็
กดไลค์ กดติดตาม ครับ บ๊ายบาย จุ๊บ
โอเคครับ